เรียนอาจารย์ผู้สอนที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับกลุ่มพวกผมกลุ่มสนิมสายครับมีสมาชิกดังนี้ครับหนึ่งนายสีชมพู สองนายแสนภูมิครับสำหรับผมนายณัฐวุฒิครับ ครับสำหรับกลุ่มพวกผมได้ทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องเพลงพื้นบ้านของโคราชนะครับ ซึ่งประวัติความเป็นมาของเพลงพื้นบ้านมีดังนี้นะครับ เพลงพื้นบ้านเป็นเพลงท้องถิ่นที่ชาวบ้านได้แต่งขึ้นแต่ละท้องถิ่น โดยใช้ร้องเล่นเพื่อเกิดความสนุกสนานผ่อนคลายจากการเหน็ดเหนื่อยประกอบอาชีพการงานต่างๆ และเพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆครับ ซึ่งเพลงพื้นบ้านของชาวโคราชนั้นก็จะมีเป็นเพลงโคราชนะครับ และเพลงพื้นบ้านจะใช้ภาษาถิ่นของตนแต่งขึ้น และเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงพื้นบ้านมาจากการประกอบอาชีพ เช่นเพลงเกี่ยวข้าว และจะมีเพลงที่เกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ เช่นเพลงแห่นางแมวขอฝน และจะมีเพลงกล่อมลูก เป็นเพลงพื้นบ้านจะเกิดจากสังคมชุมชนท้องถิ่น โดยมีประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่นนั้นแตกต่างกันไปครับ
ครับสำหรับการจัดประเภทและศึกษาลักษณะของเพลงพื้นเพลงประกอบการละเล่นพื้นบ้านนะครับ เพลงประกอบการละเล่นพื้นบ้านหมายถึง เพลงที่ใช้ในการเล่นของผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิงนะครับ ซึ่งถ้าการละเล่นนั้นๆขาดบทเพลงเหล่านี้แล้วจะไม่สามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งแบ่งออกได้สามประเภทนะครับหนึ่งเพลงรำวงสองเพลงปฏิพาทและสามเพลงประกอบการเล่นเบญเตล็ดนะครับ เพลงรำวงคือเพลงที่รำโดยมีผู้ เล่นล้อมรอบเป็นวงนะครับ มีดนตรีหรือบทเพลงประกอบการละเล่นด้วยนะครับ แล้วก็เพลงปฏิพาทนะครับ หรือเพลงโต้ตอบหมายถึงเพลงพื้นบ้าน ซึ่งมีวิธีการร้องโดยผู้เล่นชายและหญิงร้องโต้ตอบกันในเชิงเกี้ยวพาราสีนะครับ ซึ่ง จุดเด่นอยู่ที่โวหารและปฏิภาณในการคิดคำร้องโต้ตอบกันนะครับ
ครับต่อมานะครับเพลงพื้นบ้านโคราชนะครับเพลงพื้นบ้านโคราชครับมีหลายอย่างนะครับเช่นเพลงกล่อมเด็กครับเพลงกล่อมลูกครับ เพลงกลองยาวเพลงเซิ้งบั้งไฟเพลงลากไม้เป็นต้นนะครับ เพลงโคราชครับเริ่มต้นในสมัยใดนั้น ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะครับมีเพียงหลักฐานที่เล่าต่อๆกันมาว่าสมัยท้าวสุรานารีหรือกรุงย่าโมของเรานะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ท่านได้ชอบฟังเพลงโคราชมากเลยนะครับหลักฐานของเพลงโคราชได้ปรากฏชัดเจนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีจำปีหลวงเสด็จมาจังหวัดนครราชสีมาทรงเปิดถนนจอมสุรางนะครับและเสด็จไปพิมายในโอกาสรับเสด็จครั้งนั้นนายหลี่บ้านสวนข่าซึ่งเป็นหมอเพลงเก่าที่มีชื่อเสียงมากได้มีโอกาสเล่นเพลงโคราชถวายกรที่เล่นใช้เพลงหลักว่าข้าพเจ้านายหลี่อยู่บุรีโคราชเป็นนักเพลงหัดบ่าวพญากำแหงเจ้ากรุงเทสาท่านตั้งให้เป็นขุนนางตำแหน่งและมีความอีกตอนหนึ่งว่าได้สดับว่าจะรับเสด็จเพื่อเฉลิมพระเดชพระจอมแผ่นดิน โห่สามลาฮาสามลั่นเสียงสนั่นธานิน นี่ก็เป็นบทเพลงที่นายลีบ้านสวนผักนะครับ ได้ยกมาเพื่อถวาย แก่พระบรมราชินีนาถให้ท่านได้ทรงฟังครับ
ครับสำหรับประวัติของเพลงโคราชนะครับ ซึ่งประวัติเพลงโคราชได้มีปู่ย่าตายายได้เล่าต่อๆกันมาว่า มีนายพรานเพชรน้อยไปที่บ้านหนองบุญนาคและไปเห็นพญานาคได้ร้องเพลงเกี้ยวพาราสีกัน จึงจำบทเพลงนั้นมาแต่งเป็นเพลงโคราชครับ โดยใช้ภาษาถิ่นของตนครับ ก็สำหรับผมว่าผมก็ขอจบการรายงานไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ